มาพบกับตำนานมวยไทยสร้างชื่อเสียงยาวไกลไปทั่วโลกครับ วันนี้มาเจอกับทางด้านของเลิศศิลา ชุมแพทัวร์ไปบุกอเมริกาครับ งานนี้ครับมันอย่างแน่นอนครับ นี่ครับเขาคือเลิศศิลา ชุมแพทัวร์ครับ หรือมานพศรีรูปีครับ เกิดเมื่อ 22 ตุลา 2524 ครับ นักชกจากจังหวัดชัยภูมิครับ แน่ครับนี่คือเจ้าของแชมป์โลกหลายสถาบันครับไม่ว่าจะเป็นสภามวยไทยโลก สภามวยโลก อูหลินเฟิง สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก WCK มวยไทยครับ แล้วก็เป็นแชมป์มวยราชดำเนินถึง 3 สมัยใน 3 รุ่นน้ำหนักครับ มาเจอกับเขาคนนี้ครับ เจคอบ เฮบิเซนครับ เจคอบนี่แม่นักมวยไทยชาวอเมริกานะครับ สัญชาติอเมริกานะครับ นี่คือรายการไลออนไฟครั้งที่ 36 ครับ เมื่อวันที่ 28 ครับ เดือนเมษายนปี 2560 ครับ ที่อเมริกาครับ จังหวะนี้ครับมาดูกันครับ แม่แข่งนี้ตัดไปก่อนครับ นี่เลิศศิลาครับ เจ้าของฉายาปลาไหลใส่สเก็ตครับ เคยใช้ชื่อว่าเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีม เลิศศิลาชุมแพทัวร์มิสเตอร์ไลนิ่งก็เคยใช้ชื่อนี้ครับหน้าฉายานี้ด้วยนะครับ เหยียบซ้ายมาครับด้านเจคอบเจอทีบดักครับจากท่านของเลิศศิลาครับ เลิศศิลานี่หนึ่งในนักมวยไทยยอดฝีมือที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีสายตาที่ดีมีการหลบที่พลิ้วไหวดังปลาไหลใส่สเก็ตอย่างนั้นเองครับถีบซ้ายไปครับทางด้านของเลิศศิลาครับจังหวะนี้ครับเตะขวาครับเจคอบนี่ยับซ้ายไว้ก่อนครับถีบซ้ายดักไว้ครับเตะตัดขามาครับทางด้านของเจคอบเดินเข้าหากับเลิศศิลาครับยังไม่ออกแข้งซ้ายมาครับเลิศศิลา เจคอบแม่เข้ายากครับ ต้องใช้อาวุธยาวสาดระยะไกลก่อนนะครับเพราะว่าเข้าไปชิดตัวยากเหลือเกินครับเลิศศิลานี่ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้เข้าถึงตัวได้อย่างง่ายๆครับถีบซ้ายไปก่อนครับเลิศศิลาสายดัดจังหวะเตะตัดขาครับจากเลิศศิลาครับเหยียบซ้ายไม่ถึงครับเตะขามาก่อนครับเจคอบครับหมัด 1 2 3ครับจากเลิศศิลาครับถีบซ้ายดักไว้ครับเลิศศิลาครับเดินเข้าหาครับหมัดยับนี้ไม่ถึงครับโชว์สายตาหลบไปครับเอาถีบซ้ายครับทางด้านของเลิศศิลาครับจังหวะนี้ครับเจคอบนี่เข้าถึงตัวยากเลยครับแล้วดูครับอาวุธมีความหลากหลายมีความจุกจิกครับคอยทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ตลอดเวลาครับเดินเข้าหาครับเลิศศิลาจังหวะนี้เหยียบซ้ายไม่ถึงครับเจอถีบจากเลิศศิลาครับสกัดจังหวะไว้ก่อนครับตอดไปเรื่อยๆนะครับไม่ให้เผลอครับเตะตัดขามาไม่ถึงครับเลิศศิลาเข้าไปวางแข้งขวาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับเลิศศิลาครับเลิศศิลานี่ท่านเคยฝึกที่จ็อกกี้ยิมนะครับซึ่งเป็นยิมเดียวกับที่สร้างตำนานมามากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแสนชัยสมรักคำสิงห์ศิลปะไทยและโรเล็กซ์แก่นนรสิงห์ก็เคยฝึกที่จ็อกกี้ยิมครับเอาละครับหมดยกที่1ครับแม่ยกที่1นี่ทางด้านของเจคอบนี่ไปไม่เป็นเลยครับโอ้โหครับพี่เลี้ยงต้องเข้ามาติวเข้มกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับแม่ เรียกได้ว่าเข้าต่อสู้ยากเหลือเกินครับ มีการติวเข้มนะครับ นี่ต้องทำผันนี้ทำผันนี้นะทำผันนี้นะ ผันนี้ไม่ได้ต้องทำผันนี้นะ ผันนี้ก็คือทำแบบนี้ทำอย่างนี้นั่นเองครับ นะครับ แหม ก็คือบอกได้ครับแต่ว่าทำจริงนี่บางทีทำยากครับ สำหรับคนที่เข้ามาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในช่อง Coach Cheir TV ครับ วันนี้นี่เรามาให้ดูไฟต์ตำนานของเลิศศิลาครับ อีกหนึ่งไฟต์ที่เลิศศิลาไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงอเมริกาครับ มาครับมาว่ากันต่อยกที่2แม่ดูครับดูแม่ ร้อยครับร้อยครับ ร้อยขนาดครับแม่ร้อยจ้านครับถีบซ้ายครับ ทางด้านของเลิศศิลาครับแข้งขวามาครับทางด้านของเจคอบ เดินเข้ามาเลิศศิลาถีบซ้ายครับ เจคอบหรือจาคอบก็ดีครับ เจคอบแล้วกันครับหมัดซ้ายครับ หมัดขวาครับล็อกมาเข่าซ้ายครับแล้วหมุนมาแล้ว เกือบครับแม่ จะพลิกมาแล้วจะเตะก้านคอครับแต่ดึงหลบได้ก่อนครับทางด้านของเจคอบครับเดินเข้าหาครับเลือสโอ้เจคอบนี่ต่อยไม่โดนครับออกอาวุธไม่ได้เลยครับเลิศศิลานี่พลิ้วเหลือเกินครับแข้งขวาครับ เลิศศิลาครับเอาแข้งขวาสะบัดครับตามด้วยแข้งซ้ายครับหมัดขวาตามครับเข่าซ้ายแทงเข้าไปครับคีบเข้ามาตีเขาเอามีสะบัดศอกมาครับทางด้านของเจคอบครับระวังครับจังหวะนี้ครับ อย่าเหลาๆครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเหลาๆก็คืออย่าประมาทอย่าเลินเล่อครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ เตะไม่โดนครับ เหยียบไม่ถึงครับเจคอบครับ ถีบซ้ายถีบขวาครับดักไว้ก่อนเอาหมัดซ้ายแยบครับ แล้วแกแยบแบบแยบโน้มตัวยาวๆนะเพื่อสร้างระยะนะครับ ดูครับเดินเข้าหาครับแหม หลอกล่อคู่ต่อสู้ครับหยอกเย้าครับซ้ายครับเอาเตะไม่ถึงครับแหมหลบดีเหลือเกินครับเอาแข้งขวาครับ ถีบขวาครับ ดูครับเดินเข้าหาหมัดแหมหลบได้ครับไม่ถึงครับอายับซ้ายไป จับมาคีบคอตีเขาครับ จังหวะนี้มาตีเข่าซ้ายครับหมัดขวามาเจอซ้ายเจอขวาคืนครับขออภัยครับ เอาเดินเข้าหาครับ ขยับไปก่อนครับสืบเท้าครับหมัดซ้ายครับจิ้มไปก่อนครับ ขยับนี้หมัดไม่ถึงครับเจคอบเจิมลำตัวเข้าไปครับโอ้โหครับ ซ้ายครับ ขวามาครับไม่โดนอีกแล้วครับเจคอบครับ แหม โอ้โหเจอเข่าขวาครับถึงกับต้องดึงตัวหนีโอ้เกือบหันหลังวิ่งครับแหมเกือบแล่นครับเจคอบเกือบแล่นนะฮะจังหวะนี้ครับเอาเดินเข้าหาครับ ลาครับร้อยนัดครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ครับมาครับแข้งซ้ายครับโอ้โห ขึ้นก้านคอครับโอ้ถึงกับกลิ้งลุนๆครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับ ลองดูว่ายังไงครับลูกไหวหรือเปล่ายังไหวอยู่ครับ โอ้โหครับเผลอเป็นไม่ได้ครับอย่าเผลอครับ นี่ครับปลาไหลใส่สเก็ตครับสะบัดเท้าทีเดียวปางเข้าให้ครับแม่ โอ้โห คือถีบให้เปิดการ์ดครับ แล้วสะบัดขาทีเดียวเท่านั้นครับสะบัดปลายเท้าครับ โอ้โห คือไม่ได้ง้างหวดเลยนะ แค่สะบัดเท่านั้นครับ หลับเลยครับ ตั้งคุ้มเลยครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ตั้งคุมคือลงไปกองลงไปน็อกนั่นเองครับ ถ้าภาษาอีสานคือลงไปกองอ้อยอครับ แหม นะครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห นี่บอดี้การ์ดต้องมายืนดูแลรักษาความปลอดภัยความเรียบร้อยให้เลยนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของเวทีเขาเลยครับนี่ครับ คือเวทีมวยไทยครับ ปัจจุบันอาจจะต้องมี การรักษาความปลอดภัยจากเหล่าบอดี้การ์ดแล้วนะครับ เพื่อ ป้องกันการก่อเหตุจราจรต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหครับ โอ้ยังไงครับ โอ้เลือดไหลเป็นสายโลหิตครับ จากปากครับ ดึงฟันยางมา โอ้ฟันหลุด โอ้ฟันหลุดติดคาฟันยางครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้โห โอ้เด็ดขาดเหลือเกินครับสะบัดปลายเท้าเท่านั้นครับ ฟันหลุดติดฟันยางมาเลยครับ โอ้โห สุดเหลือเกินครับ ดูครับถีบครับให้การ์ดเปิดแล้วสะบัดแข้งเท่านั้นครับ โอ้โหแค่สะบัดครับ หลับเลยครับ ดูอีกครั้งครับ ถีบครับ แล้วก็สะบัดครับ ผางเข้าให้ครับ ลงไปนั่งเคร่งแล้วก็ตั้งคุ้มอยู่บนพื้นคาเชือกคาที่เรียบร้อยครับ ดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับ จังหวะนี้เข้าหาครับสะบัดผางเข้าให้ครับ โอ้โหครับตั้งคุมเรียบร้อยเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ